ประเทศแล้วก็นานาชาติ เช่นที่มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่นะครับ ก็ได้มีการใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ในการใช้แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ในการจัดประชุมทางไกลครั้งแรกของประเทศนะครับ ที่นี่ครับมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่เขามีการจัดประชุมระดับชาติแล้วก็นานาชาติเบญจมิตรวิชาการครั้งที่สิบ ซึ่งก็เป็นการประชุมแล้วก็นำเสนอผลงานวิจัยภายใต้กรอบสถาบันอุดมศึกษาไทย พลังขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยการประชุมในปีนี้เป็นการประชุมทางไกลผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting เพื่อตอบสนองนโยบายของภาครัฐในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ควบคุมการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คือจะต้องมีความเข้มข้นในมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมโดยการงดเว้นการประชุมการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก จึงทำให้เกิดการประชุมในรูปแบบของออนไลน์ครับ ซึ่งเป็นการประชุมทางไกลด้วยแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting เป็นครั้งแรกในประเทศครับ สำหรับผู้ร่วมประชุมวิชาการก็ประกอบด้วยนักวิชาการนักวิจัยคณาจารย์ นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา จากสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐและเอกชน รวมถึงบุคลากรทั่วไปที่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันในการร่วมประชุมออนไลน์ได้นะครับโดยมีบทความวิจัยที่เข้าร่วมนำเสนอกว่า ห้าร้อยยี่สิบสี่ ผลงาน แล้วก็เป็นบทความระดับชาติ สี่ร้อยสี่สิบหก ผลงาน ระดับนานาชาติ เจ็ดสิบแปด ผลงานด้วยกันครับ